สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเด็กจิ๋วก็มีของเล่นใหม่ให้โมโมทาโร่ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็เป็นสีได้ก็โยนขึ้น
อุ้ย โดนคุณแม่
นี่เมื่อกี้สีเขียวใช่ไหมคะแมวคือจริงๆเนี่ยมันเปลี่ยนตรงนี้มันจะ
ไม่ต้องโยนหนูไปปิ้งอ๋อไม่ได้เดี๋ยว ส้ม
ส้ม เขียว
เขียวเอ
เอ
ออ่ะเอาไปให้โม่ปะ
อว่าเล่น
แล้วโมจะโยนเป็นเหรอคะเด็กจิ๋ว
ไม่เป็นค่ะแต่ว่าเด็กจิ๋วมั่นใจว่า
โมจะชอบ
หมดชอบ
อ่ะโม เอาออกมาให้เขาเล่นตรงนี้นั่นน้ำมันส้วมสีสีส้มเรียกสีชมพูเรียกว่าเป็นห้องน้ำของหมา
โมโม่ออกมาโมโม่
เขาเริ่มย่องแล้วเขาเริ่มย่อง เขาเล่นแล้วเนี่ยเออเขาเล่นแล้วพี่เอาเล่นเลยเล่นเหมือนที่
เย้
น้องพิมเล่นเมื่อเช้าอะลูก
เขาชอบบ้านเขาไหมอ่ะ
ชอบเขาชอบ เขาชอบกัดผ้าที่ปูเบาะที่บ้านเขาอะ
ไหนที่ฟาร์มบอกตั้งสี่เดือนนี่แคมูล
เออที่ฟาร์มบอกว่ายังไม่กัดครับสี่เดือนจะกัดโอ้แม่เห็นโม่แทะทุกอย่างเลยอะตั้งแต่วันแรกที่มา ดึงถึง everything
ใช่แล้วค่ะ
โมมาเล่นลูกบอลแล้วพี่พิมพ์มาให้โม
โดยเฉพาะนิ้วแม่ถ้าเอาเข้าไปนี่โม่โม่จะดึง
โมครับโม
อุ้ยอุ้ยนี้อ่ะเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุน อ่ะจะฉี่ก็ฉี่ในนี้ไว้ในนี้ พิมพ์เรียกโม่อยู่
โม่มานี่โม่
เออเออแม่เออ
เห่าสิเห่าสิ
นี่ไงฉี่แล้ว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  ฉี่ออกอากาศเลย
จริงเหรอมันดูก็ฉี่เหรอ
ฉี่
โมถูกแบนแน่ๆเลย
โม่ฉี่
ฉี่เสร็จแล้วเหรอ
ฉี่เรียบร้อยแล้ว
เย้ โมฉี่ในคอกเป็นนะ
อ่าเก่งมากโม่เก่งมากอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดให้โม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ
โมเก่ง โมเก่งมาก โมเก่งมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลอะลูกโม่ออกมาเช็ดเช็ดบางทีขามันเลอะ อ่ะ
โมเก่งมากเลยเก่งที่สุด
โม่อ่ะ
อ่ะปรบมือให้โม่หน่อย
ในโลกนี้
อ่ะตบมือโม่เก่งอ่ะขับเข้าไปอีกละแม่พาออกมาแล้วออกมาจากส้วมแล้ว
อ่าพี่พีมเอาลูกบอลให้โม่เล่นหน่อยเร็วเร็ว
โมโม
เร็ว
โมโม
นี่ป๊าป๊าจัดการเอง
ป๊าป๊าเหรอ
โม
ป๊าป๊าเล่นกับโม่เป็นเหรอ
โม โม โมฮัลโหลโมนี่ โม
นี่เป็นครั้งแรกที่
โม
มานี่ต้องถึงมือแม่ละอยากจะเล่นลูกบอลต้องเล่นลูกบอลสิจ้าโม่ อันนี้วิธีการก็คือหยิบเขามาเลย
เย
เย่
้
อ่ะนี่ไงเล่นลูกบอล อะดุงดุงดุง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 ดึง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  ดึงดึงดึงอย่างนี้ อ่ะ อ่ะเอามือมา
เฮ้ยขอมือด้วยให้มือได้เอ้ย
เอ้ย เขาจะเอามือในตีแม่เออ
อุ้ย อุ้ยโมอัจฉริยะเหรอ
เขาจะเอามือแปะแม่อย่างนี้แหละ
ขอมือได้ตั้งแต่ตอนสองเดือนเลยโม
ไม่ใช่หรอกเขาเล่นเขาจะมือมาแตะแม่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะกัดมือแม่สนุกสนาน
แต่ใครมันให้เขายืนสองขานี่ครับ
ยืนยังไม่ได้แขนขา
อาจจะเป็นโมอัจฉริยะก็ได้ครับ
อ่ะมาแล้ว
อ่าเด็กจิ๋วเอามือไปให้เขาแทบมั้งสิคะ
เออไม่เอา
ฮะ
สเต็ปนี้ยังยากอยู่น้องพิมยังไม่กล้าเพราะว่าบางทีเขางับนิ้วแม่แล้วแม่เราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเขาเลยกลัว
ไม่กล้าเลย
อ่ะเอามือมาเอ้า อากาศได้ปะ กัดโดนไหม กัดโดนไหมเอาไง อืม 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 อืมอืม อืม อืม
อ่ะให้จิ๋วเล่นมั้งสิ
มาม่า
พี่พิมพ์เล่นไม่สนุกเข้าแคมมุนเหรอ
เล่นไม่เป็นยังเล่นกับหมาไม่ค่อยเป็นเพราะตอนเพราะหนูไม่เคยเลี้ยง
นี่ไงเขาเล่นด้วยแล้วบอกเขาสิ
อาจจะเนี่ยมาปาเล่นให้ดูแบบนี้ค่ะ
ป้าเล่นเป็นเหรอ
เฮ้ยตกใจ เอามา
แม่แบบ
มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
นี่ป้ายังเสียงดังเลยโมตกใจ
ตกใจ ตาก็ตกใจ
ดูดิมันถอยกลัวไปนู่นเราว่ามันกลัวป้ากับพิมพ์อ่ะเพราะว่าแทนที่นะจะเล่นเออดึงดึงนี่พิมพ์จะใช้อึ้งอึ้งส่วนป้าก็เฮ้ย โม มาเล่นกับแม่มา
สุดยอดมากเลยค่ะ
โมมาเล่นกับแม่มาแล้วโมเร็ว มาเร็วเออมาหาแม่มา เร็วเขาจะกัดนิ้วแม่ เร็วเร็วมางับนิ้วแม่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เร็ว ตรงนี้เร็วตรงนี้เร็ว
มาตรงนี้เร็วมาตรงนี้
ตรงนี้เออตรงนี้ตรงนี้มาเร็วมาเร็วเออ ดูดิ อร่อยมากแล้วแบบสายหัวด้วยนะกะว่ากัดจะให้ขาดเลยหรือไงเนี่ย ฮะ ฮะ ดูดิดูนี่นิ้วนะจ๊ะนี่นิ้วอีฉันนะจ๊ะ
ทำม้วนมันไม่เจ็บหรอ
ฮะ
ไม่เจ็บหรอ
ไม่ค่อยเจ็บหรอกมันก็แข็งแหลมไม่มากไม่ทะลุ
เล่นแหลมๆเหรอไม่แกะหรอก
อ่าเดี๋ยวให้ดูปล่อยก่อนลูกโม่โอ้โหโม่เริ่มเจ็บละ ก็แดงแดงนิดๆแบบเนี้ย
เป็นรูไหมอะ
เป็นรูนิดนึงแป๊บเดียวก็หาย
เป็นรูไม่เอา
โม่อ่ะ อะโด โด เออกัดกัดเขาชอบกัด
หนอ
นี่เขากัดเล่น อืมอืม <laughs> พาเมื่อ เมื่อวันก่อนที่ถ่ายคลิปเราพาโม่ไปเล่นในสวนใช่ไหม
ใช่
เออเมื่อเช้าเมื่อบ่ายนี้พาเขาไปเล่นในสวนนี่ก็ชอบน้องเป็นขนลูกบอลไงมาให้เขาเล่นน่ะ
ส่วนไหน
สวนชาป่า <laughs> เนี่ยดูดิมันชอบผ้าเนี่ยมีแบบ ผ้าที่มี texture นิดนึงนี่มันจะคุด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 
มันอยากได้เหรอ
มันสนุกมากขนเล็บอย่างเงี้ยไม่รู้เนี่ยดูดิเล่นเนี่ยนะกัดทิกเกอร์ไงไม่รู้
นอกจากเด็กจิ๋วChill Out แล้วมีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนค่ะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย